สิบ ผักผลไม้ที่กินแล้วช่วยให้ผิวขาวใส หลายคนนะคะตามหาว่าจะกินวิตามินแบบไหนดี อะไรที่มันสำเร็จรูป วันนี้เราจะแนะนำกันเลย เอาแบบเป็นผักผลไม้ใกล้ตัว ราคาไม่สูงมาก หากินได้ง่าย แล้วก็อร่อยด้วย อย่างน้อยๆ หลายคนเนี่ยเกดเช็คๆดูแล้วก็น่าจะมี แปด ใน สิบ อย่างเนี้ยที่กินได้แน่นอน กินไม่ยากค่ะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ก็คือมะละกอสุก มะละกอสุกเนี่ยเห็นเป็นผลไม้นะคะ พอพามาปุ๊บแดงๆอย่างนั้นนะคะ วิตามินเยอะมาก ช่วยในการขับถ่ายด้วย ใครกินมะละกอเข้าไปก็จะช่วยทำให้ผิวสวยด้วย แล้วก็บำรุงสายตาด้วยนะคะ อย่างที่สองค่ะ นั่นก็คือแครอท อันนี้แครอทเนี่ยเกดต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กินแบบแครอทสดๆ แบบเอามาเคี้ยวเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้ รู้สึกว่ายังมีกลิ่นเขียวๆ วิธีการที่ง่ายๆนะคะ ก็ทำได้ทั้งสองอย่าง คือเอาไปปรุงกับอาหาร เช่นไปทำผัดผักรวม แล้วใส่แครอทลงไป หรือถ้าใครกินยากนะคะ ก็ทำเป็นน้ำแครอทก็ได้ เป็นน้ำที่แบบว่าปั่นแยกกากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็กินเฉพาะน้ำแครอท อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะคะว่าตอนที่เกดเนี่ยตั้งท้อง อ่ะเรากินน้ำแครอทค่อนข้างจะเยอะแล้วกินติดกันทุกวัน เห็นผลทันที อุ้ย มือเราเนี่ยมันออกส้มๆเลยนะคะ นั่นแสดงว่าวิตามินเนี่ยเบต้าแคโรทีนมันเข้าไปในร่างกายเราจริงๆ และสิ่งที่ได้ อันนี้เกดเห็นเลยลูกที่อยู่ในท้องตอนที่เรากินน้ำแครอทเกิดมาปุ๊บผิวขาวด้วย แล้วก็แก้มใสเลยนะคะ แก้มสีแดงอมชมพู อ่า ใครอยากผิวขาวใส แครอทเกดแนะนำเลยค่ะ สามนะคะ นั่นก็คืออะโวคาโด อันนี้อาจจะราคาสูงขยับมานิดนึง แต่ว่าประโยชน์เขามากมายเลย เพราะมีทั้งไขมันดีด้วย แล้วก็จะทำให้ผิวเราสวย มีคอลลาเจน ทำให้ผิวเต่งตึง ลดริ้วรอยได้ และที่สำคัญนะคะ ตัวอะโวคาโดเนี่ย อ่า ถือว่าเป็นไขมันดี เรากินไปเนี่ยไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะคะ ไม่มีน้ำตาล ข้อดีของเขาเนี่ยมีมากมาย ถือว่าเป็น superfood อย่างหนึ่งเลย ถ้าใครเนี่ยอ่าสลับกิน เพราะว่ามันค่อนข้างจะราคาสูงเนาะ บางช่วงมันไม่ใช่หน้าของเขาเนี่ยก็ราคาสูง ก็สลับกินได้บ้าง เป็นตัวนี้จะช่วยให้ผิวเราสวยใส แล้วก็ไร้ริ้วรอยค่ะ สี่นะคะ ก็คือแตงกวา อันนี้มีตลอดทั้งปีเลย ก็มีน้ำอยู่ในแตงกวาด้วย ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ให้ผิวขาวใสได้ ห้านะคะ ก็จะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อันนี้ต้องบอกเลยเบอร์รี่เนี่ยคำว่าตระกูลพวกนี้ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ทั้งหลายเหล่านี้วิตามินซีเยอะมากๆ ก็จะทำให้ผิวขาวใสนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยหกค่ะ ก็คือแอปเปิล อ่า ไม่ว่าแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว เขาก็จะมีวิตามินอยู่ในนั้น ช่วยในเรื่องของการชะลอวัย ลดริ้วรอย ทำให้ผิวขาวใส และคนที่ลดน้ำหนักนะคะ เกดเริ่มแนะนำเลยแอปเปิลเนี่ยก็เป็นแอปเปิลเขียวก็ได้ที่ไม่หวาน พวกนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับไฟเบอร์เข้าไป แล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะอ่าต่อไปเจ็ดค่ะ กล้วยหอม กล้วยหอมเนี่ยที่แนะนำเพราะมีโพแทสเซียมอยู่ในนั้น โพแทสเซียมก็จะช่วยให้ผิวเราสวยใสได้เช่นกันค่ะแปดนะคะ ผักบรอกโคลีอ่าตัวนี้ก็เป็น superfood อีกเช่นกัน แนะนำเลยเพราะว่าใครที่ไม่อยากแก่ ใครที่อยากสุขภาพดี คุณหมอหลายๆท่าน เกือบจะทุกท่านเลยต้องบอกว่าทุกท่านเลย แนะนำตัวบรอกโคลีเพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินมากมาย สารต้านอนุมูลอิสระด้วย กินง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ชอบการกินสดๆ หรืออยู่ในสลัด เราก็ไปผัดผักก็ได้ ผัดบรอกโคลีกับกุ้งอ่ะอร่อยมากมาย ก็แนะนำนะคะ ต่อไปเก้าค่ะ ส้ม ส้มนี่มีวิตามินซีสูง ก็จะทำให้ผิวของเราขาวใสได้ด้วย และตัวสุดท้ายตัวที่สิบก็คือแตงโมนั่นเอง ก็อุดมไปได้ด้วยน้ำนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งชุ่มชื้นไม่ขาดน้ำ ก็เป็นแนะนำเลย สิบ อย่างนี้นะคะ ลองหาซื้อหาทานกันดูค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวไม่ชุ่มชื้น มีฝ้ากระจุดด่างดำ เกดแนะนำเลยชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ซึ่งตัวนี้คือตัวเด็ดเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ ตัวนี้รีวิวลูกค้าเยอะมากๆ คนที่ใช้นะคะในครั้งแรกจะรู้สึกว่าตัวเซรั่มเนี่ยมันซึมฟึบเลยเข้าไปบำรุงถึงผิวชั้นใน เพราะว่าเขาเข้มข้นมากไม่เหนียวด้วยไม่เหนอะหนะผิว แนะนำใช้ร่วมกับตัวนี้เลยนะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มค่ะ แล้วก็สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้ช่วยดูแลฝ้าได้ค่ะ ทัก KETHY ได้เลยนะคะ นี่เลย